เฮ้ย ก็ได้นะครับ เอาดับอีกแล้วเพื่อนๆเอา เอารอบนี้ล้อล็อกเลย เฮ็ดเคอะไรวะ เอา เอาเฮ็ดเค ถ้ามันสตาร์ทไม่ติดผมซวยเลยนะ ขอให้ติดขอให้ติด ติดไหมติดไหม โอเคผมต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Boss Say Racing นะครับมาตามสัญญานะครับมาขับเจ้าคุรุสภาให้ดูนะครับ ว่า feeling เป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมจะไม่ขับเร็วนะฮะ อ๋อโคตรเท่ ได้อยู่นะเพื่อนๆ ไม่รู้จะไปไหนอ่ะ จะขับขึ้น ขึ้นไปขับรถเล่นดีกว่า ก็อารมณ์ feeling มันก็ขับดีเหมือนกันนะฮะ เฟี้ยวอยู่ คุรุสภามาแต่งแบบสไตล์ดันโลนะครับ อ๋อสีสันสดใสนะฮะเป็นแบบบานเย็นนะฮะ โอ้มีสำลักสำลัก คันนี้ยังยังจูนไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับเจ้าของบอกนะครับ แต่ก็โอเค เฮ้ย <laughs> มานะเพื่อนๆ มาอยู่ครับ โอ้โอ้หลุม เย็ดเข้โอ้โหลืมดูครับ โอเคนะครับก็การขับก็โอเคนะฮะ แค่ติดสำลักนิดนึงนะเพราะว่าคาบูยังยังจูนไม่เสร็จนะฮะ เพราะว่าผมรีบไงผมรีบเอามาถ่ายไง จริงๆจริงๆเขายังจูนไม่เสร็จนะครับแต่ผมรีบ โอ้โห มีดุ้งงานนี้ มาขี่แบบชิวๆนะครับชมบรรยากาศแบบทุ่งนานะครับ อ้าวกับข้าวที่เขียวขจีนะฮะ <laughs> โอ้สวยจริงเพื่อนๆดูดิ สวยจริงนะ โอ้ฝั่งนี้ก็เขียวแต่ฝั่งนี้เขียวกว่า <laughs> นะฮะขี่รถชิวๆชมทุ่งนะฮะ เฮ้ยหลุมหลุมอ่าตอนนี้เบรกทันนะฮะ อ่าโอ้มีบ้านด้วย บรรยากาศโคตรดีอ่ะผมบอกเลยมีบ้านแถวนี้นะโอ้ แบบทุ่งนาแบบเขียวๆนะฮะ เดี๋ยวไปหาที่กลับรถดีกว่าเราจะไปกลับไหนดีเพื่อนๆเดี๋ยวไปกลับข้างหน้าแล้วกัน ไปขี่รถเล่นชิวๆ โอ้ อันนี้ก็กำลังดำนานะครับ อ่ามาดูแบบ บรรยากาศชิวๆอีกนะฮะ นี่ครับกำลังดำนานะครับ อยากได้สักคันนะฮะคุรุสภาแบบ เอามาขี่ทริปขี่อะไรนะครับชิวๆนะฮะ แต่มีเงินเนี่ยต้องจัดสักคันนะฮะ ไม่รู้ตอนไหนจะมีนะฮะ <laughs> นี่บรรยากาศโอ้มีสระน้ำด้วยนะครับมีสระน้ำแล้วก็ มีอ่าบ้านนะครับนั่งชิวๆนะครับโอ้ บรรยากาศนี่ นี่คันนี้ก็กระจงกระจกครบนะฮะพรบงพรบก็ครบนะครับผม โอ้โหเสียงโคตรเล้า คันคันนี้ผมเคยถ่ายไปแล้วนะครับ ช่วงหนึ่ง ผมเคยถ่ายไปเพราะตอนนั้นเขาใส่ท่อหนู จงกลวย ประมาณปีหนึ่งแล้วไหม นานแล้วนะฮะ ก็เลยอยากเอามารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าห่างหายไปนานเหลือเกินนะฮะคันนี้นะครับ โอ้เอาหน่อยเว้ย ว้าว นี่ไง โอ้โห โอ้หลุมเยอะว่ะตรงนี้มา โอ้ หลุมเยอะ โอ้ เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ ล้อแดงซะด้วยโคตรเฟี้ยวเลย โอ้มีอ้วกนิดนึง โอ้โห เดี๋ยวรถยังจูนไม่นิ่งนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะให้ เจ้าของจูน ใหม่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาขับรีวิวอีกนะฮะ เพราะว่า ผมอยากเอามารีวิวไงเจ้าของยังบอกจูนไม่นิ่งเลยเจ้าของบอกไง แต่ผมแบบร้านไงอยากเอามารีวิวแต่ไม่เป็นไรมันก็ขับได้อยู่ เอามาขับแบบ feeling ไงไม่ได้ขับแบบซัดไง เอามาขับดู feeling ไงว่าขับเป็นยังไงนะฮะนี่ฮะ ก็ได้อยู่นะ ดีไม่ดีขับดีกว่ารถผมอีก มีคลัตช์ไงมันมีคลัตช์มือเนี่ยฮะมีคลัตช์มือ เฮ้ยเอา ดับ เอาดับ โอ้โหตกใจหมด เอา เอาเพื่อน เอาเป็นไรวะ โอ้โหโอ้แล้วรีบกลับแล้ว โอ้โหยัดเคเรียบร้อย ดับเลยงานนี้ ยัดเคเป็นไรวะ ดับเลยเพื่อนๆ โอ้ ตกใจหมดโอ้โห น่าจะคาบูนะครับ ผมขับกลับแล้วโหเดี๋ยวพัง เดี๋ยวขับแล้วเขาพัง โอ้โหดับเฉย เจ็ดเค โอ้โหเจ้าของเตือนแล้วแต่ผมดื้อไง <laughs> โอเคเดี๋ยวรีบกลับก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ถึงบ้านเพื่อนๆโอ้โห ตกใจหมดอ่ะผมโอ้โหตกใจนึกว่าทำรถเขาพัง โอ้โห โอเคเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะฮะ ก็ feeling การขับมันก็ใช้ได้นะครับ เอาดับอีกแล้วเพื่อนๆเอา เอารอบนี้ล้อล็อกเลย เฮ็ดเคอะไรวะ เอา เอาเฮ็ดเค ถ้ามันสตาร์ทไม่ติดผมซวยเลยนะ ขอให้ติดขอให้ติด ติดไหมติดไหม โอ้ติดติด น่าจะเป็นคาบูอะผมว่า โอเคเดี๋ยวผมรีบกลับก่อน เป็นไรวะ เดี๋ยวถ้าพังยังไงเดี๋ยวผมจะชดใช้ให้นะฮะ แต่ผมไม่รู้เป็นไรน่าจะเป็นคาบูอ่ะใครใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม เจ็ดเค น่าจะเชื่อเจ้าของแต่แรกนะฮะ โอ้ถ้าเราผ่อนมันจะดับ โอ้ดับดับ มันคืออะไรวะ เอ็ดเคมันคืออะไรวะเนี่ย จะถึงอยู่แล้ว โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอารถไปซ่อมก่อน โอ้โห โคตรเสียว